สวัสดีค่ะ คลิปที่แล้วทำหมูหวานกันไปแล้ว คลิปนี้ลองมาดูซิว่าเราจะทำเมนูอะไรทานกับหมูหวานนะคะ นั่นก็คือข้าวผัดไข่เค็มค่ะ ส่วนผสมมีไม่กี่อย่างเองนะคะ นี่ก็จะเริ่มจากข้าวนะคะ ก็จะเป็นข้าวหอมมะลิหุงแห้งๆ แช่ตู้เย็นค้างคืนไว้นะคะ เม็ดข้าวจะได้รัดตัวสวยเวลาผัดนะคะ เครื่องที่ใช้ผัดก็มีแค่ 3-4 อย่างเท่านั้นเอง ไข่เค็มนะคะ อันนี้ฟองครึ่ง เพราะว่าเหลือเท่านี้ในบ้านนะคะ แล้วก็มีกระเทียมสับละเอียด พริกหวานนะคะ ตามชอบเลย เครื่องปรุงก็มีแค่น้ำตาลทรายกับน้ำปลาเท่านั้นค่ะ ทีนี้เรามาเริ่มผัดกันเลยนะคะ วันนี้จะใช้น้ำมันหมูในการผัดนะคะ เพื่อความหอมอร่อยค่ะ